สวัสดีค่ะ ชาวส่องดาวฟังดวง คลิปนี้เรามาพบกับคำพยากรณ์ของราศีกรกฎประจำปีพุทธศักราช 2569 ปีที่หัวใจต้องการความอบอุ่น และชีวิตถูกชวนให้ตั้งหลักในเรื่องรากฐานที่มั่นคง ในคลิปนี้เราจะลงลึกทั้งเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ และคำแนะนำเชิงปฏิบัติ เพื่อให้คุณก้าวผ่านปีนี้อย่างมีสติและหัวใจสงบ พร้อมไหมคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ
ภาพรวม ภาพรวมของปีนี้สำหรับชาวราศีกรกฎคือ ปีของการฟื้นฟูและสร้างรากฐานใหม่ คุณจะรู้สึกอยากดูแลความเป็นอยู่ของตัวเองและคนรอบข้างมากขึ้น ประเด็นสำคัญคือการจัดการอารมณ์และการวางแผนระยะยาว หากคุณให้ความสำคัญกับบ้าน ครอบครัว และความมั่นคงทางใจ ปีนี้จะเปิดช่องทางให้คุณได้ลงมือสร้างสิ่งที่ยืนนาน
การงาน เรื่องการงานปี 2569 ของกรกฎ เป็นปีที่เน้นการสร้างความมั่นคงและระบบ ไม่ใช่ปีของการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน แต่เป็นปีของการปรับโครงสร้างให้แข็งแรงกว่าเดิม ช่วงต้นปี คุณอาจรู้สึกว่าต้องทบทวนหน้าที่งาน หรือปรับวิธีการทำงานให้เป็นระบบมากขึ้น งานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้คน บ้านอสังหา การบริการ หรืองานด้านอาหารหรือโภชนาการจะโดดเด่น กลางปี เป็นช่วงที่ระบบที่คุณตั้งใจวางไว้เริ่มเห็นผล ถ้าคุณทำการปรับกระบวนการ งานประจำจะราบรื่นขึ้น และอาจได้โอกาสขยายหน้าที่ความรับผิดชอบในเชิงบริหารหรือดูแลทีม ปลายปี ผลงานจากการลงแรงระยะยาวจะเริ่มปรากฏ อาจมีข้อเสนอที่เป็นรูปธรรม เช่น ขยายแผนก เพิ่มสวัสดิการ หรือตำแหน่งที่มั่นคงขึ้น สำหรับฟรีแลนซ์หรือเจ้าของกิจการ ปีนี้เหมาะกับการลงทุนในระบบหลังบ้าน เช่น ระบบบัญชี ระบบลูกค้าสัมพันธ์ หรือการอบรมทีมให้มีมาตรฐาน หลีกเลี่ยงการรับงานที่ทำให้คุณต้องกระจายตัวมากเกินไป ให้เลือกงานที่สอดคล้องกับแนวทางระยะยาว คำแนะนำเชิงปฏิบัติ 1. เขียน SOP ง่ายๆ สำหรับงานประจำเพื่อประหยัดเวลาระยะยาว 2. จัดเวลาทบทวนผลงานทุก 1-2 เดือน เพื่อปรับปรุงระบบให้เหมาะสม
การเงิน การเงินของชาวกรกฎในปีนี้มีความนิ่งขึ้น แต่ต้องใช้ความรอบคอบ ปีนี้ไม่ใช่ปีที่เหมาะกับการเสี่ยงสูง แต่เป็นปีที่เหมาะกับการจัดสมดุลการใช้จ่ายและการสะสม รายรับ กระแสเงินค่อยๆดีขึ้น โดยเฉพาะจากแหล่งที่มั่นคง เช่น งานประจำ รายได้จากอสังหา หรือการบริหารระยะยาว รายจ่าย อาจมีการใช้จ่ายกับบ้าน การซ่อมแซม หรือการลงทุนด้านความเป็นอยู่ เช่น ของใช้ ตกแต่งบ้าน หรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว การลงทุน แนะนำการลงทุนระยะกลางยาวที่มีความปลอดภัย เช่น กองทุนผสม พันธบัตร หรือลงทุนในอสังหาเล็กๆ หากมีทุนสำรองเพียงพอ หนี้สิน หากมีหนี้เพื่อบ้านหรือสินเชื่อระยะยาว ให้จัดแผนผ่อนชำระเป็นขั้นเป็นตอน และเล็งหาช่วงรีไฟแนนซ์เมื่อดอกเบี้ยเหมาะสม เคล็ดลับปฏิบัติ 1. แยกบัญชีสำหรับค่าใช้จ่ายภายในบ้านและส่วนตัว เพื่อมองเห็นการไหลของเงินชัดขึ้น 2. ตั้งกองทุนฉุกเฉินอย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายประจำ 3. ถ้าจะลงทุนให้เริ่มจากจำนวนเล็กๆ ที่ไม่กระทบสภาพคล่อง
ความรัก ความรักของราศีกรกฎมีความละมุนและเป็นเรื่องของความมั่นคงทางใจ ปีนี้หัวใจต้องการที่ปลอดภัยและการดูแลที่แท้จริง คนโสด โอกาสพบคนที่จริงใจ และมองหาความสัมพันธ์ระยะยาวมีสูง มักพบผ่านสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวกับบ้าน ครอบครัวหรือกิจกรรมเพื่อสาธารณะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ค่อยๆเติบโต อย่ารีบตัดสินใจด้วยอารมณ์เพียงครู่เดียว คนมีคู่ เป็นปีที่ความสัมพันธ์จะถูกเติมเต็มด้วยการดูแลและการลงมือทำจริง เช่นการวางแผนอนาคตร่วมกัน หรือการรับผิดชอบร่วมในเรื่องบ้าน ครอบครัว หากมีปัญหาให้คุยเรื่องการแบ่งหน้าที่อย่างชัดเจน ความสัมพันธ์กับคนในครอบครัว อาจมีการปรับบทบาท ต้องคุยเรื่องขอบเขตและความรับผิดชอบให้ชัดเจน เพื่อให้ทุกคนร่วมมืออย่างเข้าใจ คำเตือน หลีกเลี่ยงการเก็บกดอารมณ์ การพูดอย่างสุภาพแต่ตรงไปตรงมาจะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้น
สุขภาพ สุขภาพของชาวกรกฎปีนี้ ควรให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและระบบย่อยอาหาร เนื่องจากคุณมักใส่ใจคนอื่นก่อนตัวเอง อาจมีความเครียดสะสม หรือทานอาหารไม่เป็นเวลา อาการที่ควรระวัง ปวดท้องจากการย่อย การอ่อนเพลียเรื้อรัง นอนไม่เต็มอิ่ม และอาการจากความตึงเครียด เช่น ปวดหัว หรือกล้ามเนื้อเกร็ง คำแนะนำเชิงปฏิบัติ 1. จัดเวลารับประทานอาหารให้สม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงการกินตอนดึก 2. ฝึกกิจวัตรผ่อนคลาย เช่น เดินในธรรมชาติ 20-30 นาทีทุกวัน หรือออกกำลังกายเบาๆ ประจำสัปดาห์ 3. ให้ความสำคัญกับการนอน ตั้งเวลาเข้านอนและตื่นให้สม่ำเสมอ หากรู้สึกเครียดมาก ให้ปรึกษาเพื่อนสนิทหรือผู้เชี่ยวชาญ อย่าทิ้งอาการเรื้อรังไว้
คำแนะนำ สรุปคำแนะนำสำคัญสำหรับราศีกรกฎในปี 2569 ทำตาม 6 ข้อนี้เพื่อผ่านปีได้อย่างมั่นคงและอบอุ่น 1. จัดลำดับความสำคัญของครอบครัวและตัวเอง ให้เวลาและขอบเขตที่ชัดเจน 2. สร้างระบบการงานและบ้านที่เป็นระเบียบ SOP ง่ายๆ จะช่วยคุณประหยัดพลังงาน
3. งบการเงินบ้านต้องชัด แยกบัญชี เก็บฉุกเฉิน และวางแผนค่าใช้จ่ายระยะยาว 4. ให้ความสำคัญกับการสื่อสาร พูดคุยเรื่องความคาดหวังก่อนปัญหาจะเกิด 5. ดูแลสุขภาพจิต หมั่นพักผ่อนและมีกิจกรรมผ่อนคลายเป็นประจำ 6. เริ่มจากก้าวเล็กๆ แต่มั่นคง การสะสมทีละน้อยในปีนี้จะให้รากฐานที่ยั่งยืน
ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์ราศีกรกฎ ประจำปี 2569 ค่ะ หากคุณชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์บอกเราว่า อยากให้พยากรณ์เรื่องไหนต่อไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ จากช่องส่องดาวฟังดวง